เมื่อที่แอดมินโคนำเสนองานแข่งขันเวียงจันทร์ t u u l r u u n 2,000อย่างเป็นทางการซึ่งจัดโดยเพจ l a ว running และได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย evo store นั่นเองซึ่งจากการติดตามจากทางเพจลักอย่างเป็นทางการของรา running แล้วจะเห็นว่าเพิ่นได้เปิดให้ลทะเบียยนเรียบร้อยแล้วสำหรับนักกีฬาที่อยากจะเข้าโวมการแข่งขันในครั้งนี้เป็นจำนวน 250คนนั่นเองซึ่งในการแข่งขันนี้แมนการสะสมระยะทางในการแลนจากวันที่้0าเดือน5จนถึงวันที่30เดือน6ในระยะทาง150ง150กิโลเมตรนั่นเองในการแข่งขันเก็บสะสมระยะนี้แมนบบมีค่าใช้จ่ายเนาะถือว่าฟรีเลย แต่ถ้ากว่าท่านใดต้องการที่จากจะได้เสื้อมาซอไว้่อมเพื่อเป็นแห้งใจให้ได้บรรลุผลสําเร็จตามเป้าหมายที่ว้นี้สามารถสมัครได้แบบแพ็กเกจที่มีค่าใช้ใจ่ายเราซึ่งจะได้รับเสื้อเป็นแบบ l i m i t ต d ด d i ดิชั่จากทาง EVO ไปเลย ถ้าหากว่าทานลงทะเบียนสําเร็จแล้วทานจะได้ฮับอ e ีบีฟตัวนี้กลับมาเนาะซึ่งจะเป็นสิ่งยืนยันว่าทานได้เข้าห่วมในรายการนี้เป็นเทียมห้อยแล้วและใส้ในการเพื่อนําทรงผลในการเลนในแต่ละครั้งการทรงผลการเลนของทานแต่ละครั้งแมนให้ทรงเข้าหาวอ t s อ p พ ที่ไปกดอยู่ในหน้าจอในขณะนี้เนาะถึงเป็น Official w h a t App ของ v i ียนเทียนเบอร์เทอรนี่เองเนาะซึ่งจะสามารถส่งผลผ่านแอปพลิเคชันฟิตเนสต่างๆอย่างเช่นว่า Garmin, Stawa, n ว่าต่างๆเนาะซึ่งแอปแล้วนี่จะเป็นตัวเก็บกัาข้อมูลการแลนของทานในแต่ละครั้งเพื่อให้ทางแอดมินได้เก็บน้ำไปสะสมเป็นะระยะสะสมของทานในการแข่งขันทางนี้ สำหรับรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้จะมีอยู่50รางวัลเนาะซึ่งรางวัลที่1ถึงเซาหาจะเป็นเสืออ l i m i t e d Edition Finisher 150กิโลเมตรของเวียนเทียนเบอร์ทอรันเซาหาคนเนาะและสำหรับอันดับที่เซาหาถึงอันดับที่50แมนจะได้เป็น Cash Washer จาก EVO Store เนาะเพื่อให้ท่านได้สามารถไปช็อปปิ้งที่ EVO Store ได้นั่นเอง ถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับในการรายการแข่งขันสะสมระยะทางในครั้งนี้ท่านสามารถล็อกอินเข้าที่ Facebook ของเราลันนิ่งหรือว่าเพจลานลาวเนาะพราเราพร้อมที่จะให้้คอมอล์นแก่ท่านเนาะเพื่อให้ท่านได้แลนอย่างมีความสุขแลนอยู่ใส่กระไดไปกับเวียนเชียนเวอร์ทูรัน2000สาว